อ่ะ A Bridge to Freedom สะพานสู่อิสรภาพ ปลาส้มสู้ชีวิตสุดๆเลยอะ ไม่เคยเห็นปลาที่มันสู้ชีวิตขนาดนี้มาก่อนเลย ไปทางไหนอะ โอ้โหโหโหแสง ไม่น่าใช่ทางนั้นแหละเนาะ ทางนั้นหรือเปล่า
My poor bucket.
<laughs> เดี๋ยวลุง ลุงยัง ร้องถึง ถังของลุงอีกเหรออ๋อ ถังเอาขึ้นไปแล้วอ๋อด้านไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นถังแล้ว โอ้ขยะเพียบ อย่าไปโดนแก้วหรือเข็มนะ เออเดี๋ยว นี่เหรอ ไปสู่อิสรภาพกันน้อง ฮะ อะ โอ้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  เดี๋ยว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 เอ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ได้เหรอ ได้เหรอ <laughs> เมื่อกี้เราก็ไปถูกแล้วป่ะ เอ๊ะ อะ โอเค save save เฉย โอเค เออ อ่ะไปตามรางน้ำ อ้อยอ้อย เออ ถ้าน้องยังสู้ชีวิตขนาด น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอ้าวกลับมาใส่โหลอีกแล้ว เฮ้ยนั่นมันนั่นมันขนมปังขนมปังขนมปัง เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นเฮ้ยเรามีเพื่อนแล้วเรามีเพื่อนอีกหนึ่งตัว เราได้เพื่อนมาอีกหนึ่งตัว ไปกันเพื่อนไปเราจะไปสู่อิสรภาพด้วยกัน นะ ไปกันเถอะครับ ดึบ มันจะไม่ไม่แตกใช่ไหม เห็นเคยเห็นคลิปในแบบพวก short TikTok อะไรบ่อยๆที่แบบหล่นหล่นหล่นแล้วก็แตก เพื่อนแปลกๆเฮ้ยเขาก็เป็นปลาทองไง เนาะ มีเสียงเพลง อืม อือ โอ้โหโอ้โหเสียงเสียงดังมาก ไปเพื่อนเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลหรือเปล่าไม่รู้ ตึ๊บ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  เอ๊ะ อ้าว ตุยอีกแล้ว <laughs> อ้า แกะ ปกติแล้วเราเล่นเกมเพื่อแบบว่าเพื่อความสนุกเพื่อความผ่อนคลายใช่ไหมครับ ทำไมผมเล่นเกมดีแล้วรู้สึกเครียดจังเลย <laughs> ทำไมรู้สึกเครียดเครียดเหลือเกิน แต่ก็อยากเล่นนะแต่ ทำไมยิ่งเล่นยิ่งเครียดอ่ะ ไอไอ ไม่หล่นนะไม่หล่นไม่ ไม่ อืม อย่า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 หล่นอย่าหล่นอีกนิดเดียวเราจะถึง checkpoint แล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง อือ เดี๋ยวเดี๋ยวตรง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  เพื่อนอย่าทวงอย่าทวงอย่าทวงเพื่อนเพื่อนอย่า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 เหวี่ยงน้ำหนักไม่เอาไม่เอาเพื่อน โอเค checkpoint เดี๋ยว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  อืม สรุปแล้วการ บางทีการเอา เอาเพื่อนมาแบบว่า อยู่ในอยู่ในโหลเดียวกันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปนะครับ บางทีเราก็ต้องเอาตัวรอดด้วยตัวคนเดียว ก่อนอันดับแรก Oh my god อย่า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  อย่าหล่นอย่าหล่น อ๋ออ๋อ รู้สึกแบบ กัดฟันกัดฟันมากๆตอนนี้ อย่านะ เดี๋ยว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  checkpoint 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 เช็ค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 แล้วโอเค โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถหยุดหยุดรถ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 ไม่เอารถไม่เอา มันลาวแล้วอ่ะมันลาวแล้วอ่ะรถไปทางไหนอ่ะทางนี้หรอ มันร้าวแล้ว อย่าพึ่งนะน้องน้องอย่าพึ่งตุยนะขอร้อง ขอร้องล่ะ อือ checkpoint checkpoint อยู่ข้างหน้า เออ มัน มัน มันช่างทรมานจริงนะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 โหล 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 มันคงทนจริงๆ ไปเลย สู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้น ไป โอเค ไม่มีรถ ยี่ว ตึง อ่ะ เราพาเพื่อนออกมาแล้ว แต่เหมือนดูเพื่อนเพื่อนเราจะไม่ตามเราแล้วป่ะดิ เราต้องไปไหนอ่ะ
Five minutes later.
อันนู้นเหรอ ถึง ไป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 ใจอันใหญ่ปะ โอ้ เอ๊ะ ไป โหล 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 อะ
I'm just in Pepperush for the day.
เราเข้าไปได้ยังไงนะ
Came to see the Wilder Bridge. I live over in Yellington.
แต่ ก็ดีแล้วแหละ ที่เข้า ได้
I've been meaning to go to Yellington Market for ages.
อือ
I hear there's this new avo, avo fruit thing.
เอ่อ ไปทางไหนอ่ะ
Oh yeah, I saw Doris eating one the other day.
โอ้โห แล้วคุมคุมยาก
It has this huge stone inside it.
ยากยากมาก
It'll never catch on.
ยากมาก
Talk about choking hazard.
เออ <chuckles> เดินไม่ไป เดินไม่ออก เราต้องไปทางไหนอ่ะ
One eternity later.
ดึบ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  อึด ไป เออ เออ
That is quite the
โอ้ ในที่สุด
Yep. The Wildar River goes way up onto the moors.
เดี๋ยว
Hard to believe it all ends up down to the channel.
อะไร กิ้งไปตรงๆสิ <chuckles> กิ้งไปตรงๆ ขอร้อง ไป ไป เออ เออ เดี๋ยว อืม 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 อย่านะ อย่าเพิ่งตกนะ อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก ขอร้อง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออ เออ แค่ตรงข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ อืม เออ <chuckles> นี่ นี่เรายังลำบากชีวิตกันไม่พอใช่ไหมครับ อืม ไป ไป สู้ชีวิต
Much, much later.
ไปตรงๆขอร้องตรงๆหนึ่งที อืม ไหลไปตาม แรง แรงผลัก โอเค แล้วเราก็หมุน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หมุนขนาดนั้น โอเค ไป ตรงไป เดี๋ยวเดี๋ยวถอยเออให้มันตรงหน่อยโอเค ดึบดึบ อืม checkpoint อยู่ข้างหน้าเดี๋ยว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  เกือบ ข้างหน้าที่แปลว่า อ๋อโอเค ถึงไหมถึงไหมถึง checkpoint ไหม โอเค อืม เฮ้ยเดี๋ยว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  เลี้ยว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  เกือบแล้วเกือบโดนเกือบโดนเกมเล่นแล้ว โอเคไปทางนี้ อ่ะไหลไปน้องไหลไป ว่าแล้วเชียวหยุด เอ้ย โอ้ หยุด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  ตรงตรงตรงไปตรงไปเออเออไม่ใช่อย่างนี้โอเค อืม ไปไงอ่ะ เส้นนี้เหรอ น่าใช่ น่าจะเป็นเส้นนี้ ดึบดึบ อ่า เราจะหลุดพ้นจาก แก้วเวนนี่หรือยัง โอ้ my god เดี๋ยวนะ เออไป checkpoint อ่ะ อืม โอเค เออ คือแบบว่า อยากบอกว่าให้ผมไปนั่งแปลเกม <laughs> นั่งแปลเกม story เหมือนไลฟ์ก่อนหน้านี่ยังรู้สึกว่าง่ายกว่าเยอะเลยนะ โอ้ย help help อือเดี๋ยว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 หยุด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 เดี๋ยวเออเราเราจะไปยังไงโดยไม่ตกเนี่ยเออเอียงหน่อยโอเคเข้าไปโอเคอ่าโอเคตรงไปได้เปลี่ยนเปลี่ยนภาชนะได้แล้วมั้งขอละนะนะจี จี ครับเอาเดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรกตุยเอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่ง checkpoint อยู่ข้างหน้าขอละนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งหล่น checkpoint อยู่แค่ข้างหน้าเองตรงนั้นน่ะนิดเดียวตรงไปตรงไปตรงไปดีๆตรงไปดีๆโอเคอีกนิดเดียวนิดเดียวเรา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 จะถึง checkpoint แล้วนิดเดียวเท่านั้นโอเค checkpoint แล้วไปไหนต่อซ้ายขวาเราซ้ายลงทะเลไปเลยได้ปะหรือมันให้เลือกเหรอแต่ดูแล้วทางนู้นมันมันก็ตรงไปง่ายๆเลยปะเอ๊ะไปทางไหนดีมันดูทางนี้มันดูแบบมันดูมันดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่น่าง่ายหรือเปล่าไหนได้ไหมเออ คือมันพอจับทางได้แล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่แบบว่าจะคุมได้ดั่งใจตลอดอะนะ เนาะ โอ้โห เสียง เอ่อ ชึบ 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 หมุน สรุปเป็นทางแบบ ทาง ทางดักควาย นี่คือจบเลยนะ มาทางเนี้ย เดี๋ยวคงไม่หรอกมั้ง เดี๋ยว ไม่ใช่ว่ามันเป็นแค่ทางแบบมาเก็บขนมปังอะไรอย่างงี้นะ ไม่ไม่ไม่ มันมีทางไปต่อนี่ไง ใช่ไหม ไปได้แหละ ขนมปังอยู่ตรงนั้นน่ะ อือ นึกถึงอีกเกม เกมไหนเหรอ Only Up อ๋อ ยังไม่เคยเล่นอ่ะ แต่เห็นสตรีมเมอร์คนอื่นเล่นอยู่นะ มันก็ดูน่าสนใจดีเหมือนกัน แต่ถ้าเราไปเก็บขนมปัง มันก็มีวิธี ถ้าเราตั้งลำตรงได้ก็จบ หรือเปล่า เดี๋ยว เริ่ม เริ่มเอียงแปลกๆ นี่เรียบร้อย เป้ง อ่ะ โอเค รอด อืม แล้วเราก็ต้องกลับไปทางเดิมอะนะ <laughs> มันทรมาน ทรกรรม อือ อืม อ่ะ ทำไม ทำไมน้องไม่อยู่ในถังพลาสติกแทนนะ คือดองก็เหมือนจะย้ายไปเรื่อยแต่ตอนนี้ เดี๋ยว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  เกือบ อืม เอ่อ โอเค เลี้ยว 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 โอเค ตรง แล้วเราก็กลับไปตรงวงกตตรงนั้น คือนี่เราลอกลู่ลอกทางมาแป๊บหนึ่งเพื่อเก็บขนมปังสินะ โอเค คราวหลังก็หาภาชนะที่แบบมันง่ายกว่านี้เฮ้อขอร้อง เออเดี๋ยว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  อึ๊ชอืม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  อืม อืม โอ้ มันจับทางได้แล้วไงคุณหอม เราเริ่มเซียนละ เริ่มเซียนละ เรา เรา เราเซียนแล้วตอนนี้ นะ เรา เอา เดี๋ยว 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 ช็อตโต ช็อตโต ช็อต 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 ช็อตโต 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 เรา ไป ไป เดี๋ยว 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 เพลง ลงน้ำ เออ เย้ โอ้โห ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ย นี่ด่านเดียวเราเล่นไปครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ฮะ ด่านเดียวเราเล่นไปครึ่งชั่วโมงเหรอเนี่ย แต่ได้สามดาวก็ไม่แย่แหละเนาะ ไม่แย่แหละ ไม่แย่ เออ จริงๆน้องอ่ะน่าจะโดนไม้ทับตุยไปแล้วเมื่อกี้ แต่น้องไม่ตุย น้องแข็งแกร่ง น้องคิดถึงเพื่อน ต้องบอกว่าตัวนี้ง่ายที่สุดเลย โอ้โห เออ นี่คือง่ายที่สุดแล้วนะ โอเคเลยครับ ฟ้าส่องแสง เอ่อ อะไรอ่ะ น้อง น้อง น้องส่องแสงแล้วคนก็ตกน้ำ แสงสะท้อนเข้าตา แสบตา เอ่อ What? เดี๋ยว